วินเมธวิน สุดหล่อออร่าในงานวันเกิดเพื่อนงานนี้แย่งซีนสุดๆ ล่าสุดหนุ่มวินเมธวินหลังจากขึ้นคอนเสิร์ต Octopop 2023 และก็ยังไปถ่ายซีรีส์กับสาวใบเฟิร์นพิมชนกต่อต้องยอมรับเลยค่ะว่าเวลาของหนุ่มวินมีค่ามากๆจริงๆ นอกจากนี้ยังได้ไปโฆษณาให้กับร้านขนมหวานของตัวเอง แต่ก็ไม่วายที่จะมีเวลาให้กับแก๊งเพื่อน โดยงานนี้หนุ่มวินก็ได้ไปร่วมฉลองให้กับสาวแบมณสมนซึ่งเป็นนักแสดงจากทางช่อง 7 โดยงานนี้ก็ยังมีชื่อเสียงจากละครเรื่องลมพัดผ่านดาวอีกด้วย โดยคนนี้ก็ทำเอาหนุ่มวินได้มีความสุขในงานวันเกิดในครั้งนี้ด้วยกัน พร้อมกันนี้ยังมีเพื่อนที่ถ่ายคลิปวิดีโอของหนุ่มวินมาให้ทุกคนได้เห็น ซึ่งต้องบอกเลยว่าขนาดอยู่ในที่มืดยังดูขาวออร่าหล่อแบบสุดๆ จนทำให้เพื่อนถึงขั้นระบุข้อความให้กับคลิปวิดีโอนี้ว่าสุดจะเท่พร้อมแท็กหนุ่มวินเมธวิน แน่นอนเขาว่าจะต้องเท่หล่อแบบสุดๆอยู่แล้ว เพราะคนนี้เขาเป็นถึง brand ambassador ให้กับทาง Prada ก็ต้องมีความหล่อตลอดรวมไปถึงหุ่นดีแบบสุดๆนั่นเองค่ะ สุดยอดมากๆ ชื่นชมจริงๆนะคะ หนุ่มวินสามารถ manage เวลาตัวเองได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ทั้งกับครอบครัว และกับเพื่อนฝูงก็ยังมีเวลาให้ตลอดน่ารักซะจริงๆ ไม่แปลกเลยที่หนุ่มวินเขาจะมีเพื่อนซี้ยกวงการบันเทิงเลยทีเดียว ส่วนแฟนคลับเองก็ต่างตกหลุมรักหนุ่มวินเมธวินไม่หยุด ก็เพราะความ nice ของหนุ่มวินนั่นแหละค่ะ รักที่สุดนะคะ และพร้อม support ทุกๆการทำงานของหนุ่มวิน ขอขอบคุณวินเมธวิน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ